มีหลายคนอยากรู้นะครับว่าการดูดไขมันเนี่ยเจ็บไหมเจ็บหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยกลัวและถามหมอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าการดูดไขมันเจ็บไหมนะครับ เอ่อต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าการดูดไขมันเจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ยขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยคือช่วงระหว่างที่มีการดูดไขมันนะครับ ระหว่างที่มีการดูดไขมันเนี่ยถ้าเรามีการให้หลับนะครับ มีการดมยาสลบ การดูดไขมันนั้นจะไม่เจ็บ แต่ถ้าเกิดว่าตอนช่วงที่ดูดไขมัน เรามีการดูดไขมันสดๆเลย คือแทงเข้าไปปล่อยยาชาเข้าไปเลยนะครับ อย่างที่หลายๆคนเห็นทั่วๆไปที่ทำกันนะครับ อยากจะบอกว่าเจ็บมาก เจ็บมากๆครับ ตอนช่วงที่ใส่ยาชาตอนนั้นมันยังไม่ชานะครับ แล้วก็เอาเข็มทะลวงเข้าไปแทงเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เพื่อไปปล่อยยาชาตอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจ็บมาก และในขณะเดียวกันตอนช่วงที่ดูด ยาชาบางจุดก็อาจจะไม่เพียงพอ ก็ทำให้เจ็บอีกนะครับ ซึ่งทำให้ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยขยับตัวอาจจะไปโดนการตัวหัวดูดเนี่ยอาจจะไปโดนจุดที่สำคัญได้ ซึ่งมันทำให้อันตรายด้วยนะครับ การให้หลับนั้นต้องให้หลับโดยวิสัญญีแพทย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้หลับโดยวิสัญญีแพทย์ ไม่มีวิสัญญีแพทย์หรือคุณหมอดมยามาดูแลหนึ่งต่อหนึ่งเลยเนี่ย การดูดไขมันนั้นจะอันตรายมาก ไขมันที่เราดูดเนี่ยเอ่อเป็นชั้นที่อยู่เหนือ กล้ามเนื้อและใต้ผิวหนัง ซึ่งไขมันชั้นเนี่ยเป็นชั้นที่เราดูดออกมา แล้วมันมีการเสียดสีกล้ามเนื้อค่อนข้างมาก เช่น ใช้หัวดูดใหญ่ ดูดลึกเกินไป ดูดรุนแรงเกินไป หรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ เทคนิคการดูดต่างๆนะครับ ทำให้มีการเสียดสีกล้ามเนื้อมาก เราก็จะมีการเสียเลือดมาก และในขณะเดียวกันก็จะบวมช้ำมาก และก็จะเจ็บมาก แต่ถ้าเทคนิคการดูดของคุณหมอท่านนั้นดีนะครับ เสียดสีกล้ามเนื้อน้อย บวมช้ำน้อยนะครับ เอ่อ เจ็บน้อย ก็จะทำให้เราหลังจากดูดแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วไม่ค่อยเจ็บ ดังนั้นขอสรุปนะครับว่าระหว่างที่ดูดไขมันนะครับ มีการให้หลับหรือสลบนะครับ โดยวิสัญญีแพทย์ รวมถึงมีเทคนิคการดูดของคุณหมอที่ดี การดูดไขมันนั้นจะไม่ได้เจ็บมากเลยครับ